สวัสดีค่ะ พบกับนานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นคลิปแรกของนาเลยนะคะ นาจะมานำเสนอ Toyota Fortuner นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ เป็นตัว V4 Win นะคะ ปี 2010 นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ โลโก้นะคะจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สไตล์ของ Fortuner เลยนะคะ เป็นเครื่อง VN Turbo นะคะ เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ มีเซ็นเซอร์หน้านะคะ ให้ทั้งหมด 2 จุดเลยนะคะ มาพร้อมสเกิร์ตแล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ คันนี้เป็นยางปี 2022 นะคะ เป็นขอบ 17 2022 บอกได้เลยได้รถคันนี้ไปคุ้มมากๆเลย เจ้าของเก่าใช้งานดีมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ พร้อมสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ เป็นตัว V นะคะ เป็น Fortuner 4 Win นะคะ สำหรับภายในนะคะ ภายในจะเป็นสีเบจนะคะ แต่งด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับลดเสียงวิทยุได้เลยนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นแบบทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ เป็น Air Auto นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 4 Win นะคะ ขับขึ้นเขาสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เบาะด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ เบาะสวยงามเลยนะคะ สำหรับเบาะคนขับนะคะ เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ โอเค สำหรับบริเวณห้องเครื่องของ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ แผ่นเพจสวยมอกเนียนกริบเลยนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ คานหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยถูกถอดทำสีแต่อย่างใดแน่นอนจ้า สำหรับ Toyota Fortuner นะคะ ปี 2010 นะคะ เครื่อง 3,000 ตัว V นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ 579,000 บาท ผ่อน 84 งวดนะคะ งวดละ 11,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Fortuner นะคะ แนะนำที่รถบ้านสมชายเลย รับประกันนะคะ รถสวยไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ เบอร์โทรนะคะ ติดต่อที่เบอร์นาได้เลยนะคะ 099 นะคะ 444 3624 นะคะ 099 444 3624 นะคะ ยื่นเอกสารเข้ามาตรวจสอบก่อนได้นะคะ ออกรถ0 บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ